องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล นายเฉลิมชัยเจียมพฤกษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล
โนนภิบาลถิ่นคนดี มีพระใหญ่ยืนคู่บ้าน
จักสานงานประณีต ยาตะกีสเสริมรายได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาวเล่าเรื่องค่ะ
พวกเราสองสาวเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะ ก็มาพบกับพวกเรานะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ได้มีการทำงานนอกพื้นที่นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งจะมีผลงานอะไรบ้างนั้น เราลองไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำนักปลัด ประดับผ้าและขึ้นป้ายเนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าพระบรมราชินี เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณ หอประชุมอำเภอแกดำ ประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2566 เพื่อแจ้งวาระการประชุมแต่ละกอง มอบโคพระราชทานให้กับนายบุญมีบัวละคร โดยพันจ่าโททองแดงปีนาเก นายอำเภอแกดำ พลังบวรร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทย สวมผ้าไทยเข้าวัดทำบุญตักบาตร ณ วัดปากกุงโพธิสาร ประชุมคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลโนนภิบาล โดยพันจ่าโททองแดงปีนาเก เป็นประธานในการเปิดประชุมทำลายบัตรเลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา อบรมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 โดยปลัดอบต.ในนามเจ้าหน้าที่จัดสรรงบประมาณ และนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ประชุมสภาอบต.โนนภิบาลสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ครั้งที่ 1 เพื่อเห็นชอบญัตติจ่ายขาดเงินสะสมจำนวน 4,840,000 บาท เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และเห็นชอบร่างข้อบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันในอาคารอบต.โนนภิบาล ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เพื่อจัดเตรียมคณะตรวจนิเทศงานจากกระทรวงมหาดไทย
วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาลได้นำพนักงานอบต.แล้วก็เป็นสมาชิกอทรตำบลโนนภิบาลค่ะทำความสะอาดบริเวณถนนข้างอบต.โนนภิบาลนะคะได้ปริมาณขยะประมาณ 12 กิโลกรัมค่ะ เพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมสวยงามน่าอยู่ อย่างยั่งยืนค่ะ
งานบริหารงานสาธารณสุข ประชุมขับเคลื่อนการยกร่างข้อบัญญัติท้องถิ่นว่าด้วยการติดตั้งบ่อดักไขมัน สนับสนุนงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนภิบาลให้กับอสม.ทั้ง 14 หมู่บ้าน โดยพันจ่าโทแดงปีนากี ประชุมยกร่างข้อบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร พ.ศ. 2566
ครับสวัสดีครับ วันนี้นายอำเภอแกดำนะครับพาทีมหัวหน้าส่วนนะครับ ประกอบด้วยท่านพนักงานอำเภอนะครับท่านท้องถิ่นอำเภอ นะครับ ท่านประธานสภาท่านปลัด นะครับท่านรองปลัดนะครับ แล้วก็ทีมงานรพสต อสมคุณหมอนะครับ ก็มานะครับคุณหมอก็มานะครับ วันนี้เรา มาที่ หมู่บ้านเป้าหมาย นะครับ ก็มีการพัฒนานะครับ ได้นำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ได้นำศาสตร์พระราชานะครับมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ แล้วก็ขับเคลื่อนโครงการภายใต้โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะครับ แล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ ทั้งระดับอำเภอระดับตำบลระดับหมู่บ้าน การก็บ้านท่านประธานสภา นะครับ ก็ปลูกหลังบ้านเต็ม แล้วก็หน้าบ้าน นะครับ โครงการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารหรือว่าถนนกินได้นะครับก็มะเขือตอนนี้ได้กินแล้วนะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านผู้ช่วยพริกนะครับสะแหน่ก็เต็ม นะครับ การปลูกพืชผักนะครับตามแนวพระดำริของกรมสมเด็จพระเทพ นะครับ ทั้งบ้านนี้มีรัฐปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ
ประชุมการประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับท้องถิ่น โดยนักวิชาการสาธารณสุข ประชุมเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครู โดยนายกอบตได้มอบหมายให้นายประกินรัตนประเสริฐ รองนายกอบต มอบทรายอะเบทให้กับผู้นำ 14 หมู่บ้าน โดยนายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์นายกอบต การทวนสอบถังขยะเปียก เป็นการทวนสอบถังขยะเปียกในรอบที่ 3 เพื่อให้ประชาชนตระหนักรู้ และใช้ถังขยะเปียกอย่างถูกวิธี และอย่างสม่ำเสมอ
งานป้องกันสาธารณภัย ได้รับการสนับสนุนน้ำจากเทศบาลตำบลแกดำจำนวน 10,000 ลิตรให้กับหมู่ 12 ประชุมศูนย์อปพรอบต.โนนภิบาล
งานบริหารงานทั่วไป
งานพัฒนาชุมชน ประชุมกลุ่มสตรีและกลุ่มอาชีพ ประชุมการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายคุ้มครองเด็กระดับตำบล ประชุมโครงการสนับสนุนติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและการจัดการหนี้ของเกษตรกร มอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมผู้สูงอายุและผู้พิการหมู่ 3 หมู่ 4 และหมู่ 7 มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่ 14 จำนวน 3 ราย ประชุมเพื่อตรวจสอบรับรองคุณภาพข้อมูล ระดับหมู่บ้านจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำ กองคลัง วันที่ 2 มิถุนายน 2566 รับคืนเงินโครงการเศรษฐกิจชุมชนเพื่อนำเข้าบัญชีอบต.โนนภิบาล รับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2566 ประจำเดือนมิถุนายน รวมทั้งหมด 351 ราย ยอดรวมจำนวนเงิน 33,882 บาท 6 มิถุนายน 2566 จ่ายเช็คงานก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เส้นทางบ้านโนนภิบาลและบ้านหนองค้อ 9-11 มิถุนายน 2566 อบรมเปลี่ยนแปลงจาก LTAC 3000 เป็น LTAC ออนไลน์ กองช่าง โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ 4 บ้านโคกลาง โครงการเสริมผิวถนนจราจร แอสฟัลติกคอนกรีตสายทางบ้านโคกลิ้น บ้านหัวขัว คณะกรรมการตรวจรับโครงการเสริมผิวถนนผิวจราจรแอสฟัลติก สายทางบ้านโคกลิ้น บ้านหัวขัว พันจ่าโททองแดงปิณเก นายอำเภอแกดำ สำรวจถนนชำรุด ถนนบ้านไผ่ล้อมบ้านโศกแดง คณะกรรมการตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ 6 บ้านหนองค้อ งานซ่อมไฟฟ้า หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 12 กองการศึกษา
15 มิถุนายน 2566 สพร.ตำบลโนนภิบาลได้จัดพิธีไหว้ครู
มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับว่าที่ร้อยตรีพินิจนันท์ดวงจันทิพย์ ผอ.โรงเรียนบ้านโนนศรีภิบาล
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานประจำเดือนมิถุนายนของเรานะ
หวังว่าจะถูกใจนะคะพี่ๆหลายๆคนนะคะ ซึ่งพวกเราก็ต้องขอขอบคุณที่ปรึกษาแล้วก็ คำแนะนำดีๆเนาะจากพี่ๆนะคะ ที่ให้ เราได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในจุดที่เราก็
บกพร่องนั่นเอง
บกพร่องนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็ได้พัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็ไปพบกันใหม่กับในเดือน
กรกฎาคมนั่นเองค่ะ
ค่ะในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนทำดีไปวันๆสวัสดีค่ะ
ทำดีไปวันๆสวัสดีค่ะ